ไหนอะ
หม่อมฉัน
ทำอะไร
ก็จะทำแบบองค์หญิง
อย่านะ
พอดี หม่อมฉันจะไปเดินเล่นกับเพื่อนพระเจ้าค่ะ
จะไปตรงนู้นหรือว่าจะไปตรงนี้อะ
หม่อมฉันจะไปตรงเนี้ยพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเอาไงก็เอาละ
มีลุ้นงานนี้มีลุ้นแล้ว
ตะคริวกินขากูแข็งไปข้างแล้วเนี่ย
มึงเกรงทำไมอ่ะ
ชอบเขาปะ ชอบไหมอ่ะ
นิดนิดพระเจ้าค่ะ
คิดยังไงเปิดประตูใจโชว์จริงจังหรือจริงโจก็โปรดบอกมาจะเอายังไงแล้วก็ให้แน่สักครา อย่าทำลอยหน้าแวบมาแวบไปอะรักก็บอกถ้ามีลาก็บอกจะสับขาหลอกหลอกให้งง
องค์หญิง
ลุยไปเลย
ทำไม บอกมาคำเดียวเอาว่าเธอ
องค์หญิง
บอกให้ลุย
คิดยังไง เป็นมาหยอกไก่ไม่น่าไว้ใจนะเธอ
ทะลึ่ง องค์หญิง
บอกมาเลยขอเพียงเธอเอ่ยคำนั้น
ยัง
องค์หญิงขอโทษพระเจ้าค่ะ
บอกกับฉัน
องค์หญิง
อะไรเนี่ย
จะมาร้องเพลงทำไมพระเจ้าค่ะ
ไม่ชอบฉันเลยเหรอ
องกงโงละจะองงอยน้องใดกับพี่ละ
ก็
เอ๊ะ
ถือว่าดีถ้าเห็นพี่ก็ซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรให้ใส่เวลากลางวันใจใส่แหวนเพชรตกกลางคืนพี่จะ
แยกตัวแยกตัว
เพชรให้ เป็นเพชรให้เอ้าไม่ให้แล้วแหวนพวกแหวนเพชร
ทำไมอ่ะ
เอาไปแหวนพระแล้วกัน
ไปเลย
ไอ้
อุ้มไหวไหมล่ะอุ้มไหวไหมไหวด้วยไหวด้วยไหวด้วย ไหวบาย เฮ้ย
ไหวไม่ทันไวอะ
ตามไปดูไหม เดี๋ยวฮิตลิฟคอปเตอร์ต้องลงแน่
เฮลิคอปเตอร์ ลงยังไง
บอบบ๊อบบ๊อบ เฮ้ย
นี่
ฮะ
คนเนี้ยใช่
วันนี้วันองค์หญิงเที่ยวหรือไงวะทำไมมากันจังเลยนะ
กูเนื้อหอมมั้ง
เหรอ
แล้วกูแต่งตัวเนื้อกูหอมทุกทีแล้ว
จะรออะไรล่ะ
แลแซ
พระเจ้าค่ะ
ที่หญิงมาวันนี้น่ะหญิงจะมาแสดงความยินดีด้วย ที่เธอน่ะได้รับตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดแล้วหญิงยินดีด้วยนะ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ ว่าแต่ว่าองค์หญิงมาทัน น้ององค์หญิงหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
สุภยีมาที่นี่เหรอ
เขาร้องเพลงกับแลทรายอ่ะคือแต่ขอเวลาสักครู่พระเจ้าค่ะ
ไปกูไปก่อนนะ
ไปไหน
อ้าว ทำไมอ่ะ
ในฐานะ ที่มึงมีแม่อยู่ในซ่อง
ขอบใจ คนเราเลือกเกิดได้นะ
เออ ในฐานะที่มึง <laughs> กูงงไปด้วย
แล้วไง
ช่วยสอนหน่อยมึงก็รู้ว่า
ช่วยสอน
ตั้งแต่เกิดมา พ่อไม่เคยให้ออกจากบ้านซ้อมแต่เพลงดาบเพลงทวนจะเจอผู้หญิงก็คือมาเซนยา
อ่ะ
แล้วก็แม่
โอ้
สองคน
สองคน
ไม่เคยเจอผู้หญิงเลย
ไม่เคยเจอใครเลย
ไม่เคยผ่านมือหญิงใดมาก่อน
ผ่านแต่มือตัวเองขี่ม้าข้ามเขานี่มึงจะพูดอะไรเนี่ย
ก็สอนหน่อย
สอน
คุยอีกนานไหมงั้นหญิงกลับก่อนนะ
เจอจะจีบ เดี๋ยวก่อนพี่เจ้าค่ะ
องค์หญิง
ดี
ยืนตากแดดอยู่ตรงนั้นก่อนไหมค่ะ
ผมจะไม่เคยพี่เจ้าค่ะ แล้วยังไง
ไม่เค
เอาอะไรเข้าแลก
ยจีบหรือไม่เคยหยุดมึงอะ
ไม่เคยจีบ
ร้องเพลง แบบวัยรุ่นทำไมนี่เลย
ร้องเพลงเลยเหรอ
เพลงไอ้ที่มึงร้องไม่ได้อะร้องไปเลย
กูร้องไม่ได้จะไปร้องได้ไงเล่า
ของกุ้งสุธิราช
เพลงอะไร
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
เดี๋ยวพี่ ให้ร้องตามใช่ไหม
ร้องได้ปะเล่า
ร้องได้ดิ
ร้องตาม
ร้องตามใช่ไหม
โอเคร้องตามคุณร้องไม่ได้คุณร้องตามผม
อ่ะ ได้ขึ้น
ขอเป็นพระเอกในหัวใจ
ตามหน่อยตามหน่อย ขอตามหน่อยตามหน่อย
ขอเป็นพระเอกในหัว
ไม่ได้ตามอีก
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ไม่ได้ตามอีกนิด
งั้นต้องไปร้องในรูแล้วล่ะ
อ่ะพี่ร้อง
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ได้ไหมแล้ว หากเธอหัวใจยังว่าง
ได้ไหมเรา หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจไม่ให้ดำด่าง
จะคอยขัดถู หัวใจไม่ให้ดำด่าง
หนักเบา ฉันเอาทุกอย่าง แล้วแต่เธอสั่งมา
หนักเบา ฉันเอาทุกอย่าง แล้วแต่เธอสั่งมา
ถ้าเป็นผู้ให้
เดี๋ยว นี่มึงไปแซงกูตอนไหนเนี่ย
มึงกลับรถหรือเปล่า
แล้วองค์หญิงก็ทำท่าจะเคลิ้มด้วยนะแล้วก็ไม่ทักด้วยนะ
ก็กำลังเพาะเลยนี่
เดี๋ยวก็เข้าท้องหรอกไม่ทัก
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ตามไปตามไป
องค์หญิง หม่อมฉันอยากรู้ว่าองค์หญิงเนี่ย มีคู่ชีวิตหรือยังพระเจ้าค่ะ
ก็ เท่าที่เห็นก็ ยังไม่มีหรอก
ยังไม่มีจริงเหรอ
ยังไม่มี
ถ้าเกิดว่าหม่อมฉัน ยอแซผู้นี้ อยากจะจับจองหัวใจขององค์หญิง จะว่าอะไรหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ถ้าหากว่าเธอเต็มใจแล้วก็มาด้วยความจริงใจนะ หญิงก็ไม่รังเกียจหรอกจ้ะ
โอ้น้องเอ๋ย พี่เปยคำหวานผูกสำคัญ รักมันด้วยใจ กามมาเทพเกือนุนอุ่นระไม พี่ไม่ได้พำเพอ เจอคู่ใจ ไม่เคยคิดรักใคร หญิงใด เลยนะ แม่ขวัญชีวาแก้วตาเออ ยอดชูคู่เชยเฉลยสัญญา รักนั้นให้การดางชีวาวายเชื่อพี่เถิดเธอจ้า เจ้าอย่าใจ แม้ชีพสลายไม่คลายรักเธอ
มาเปยคำหวาน ฝากสัมพันธ์รักกันเสนอ พ่อพระเอกปากหวาน นั่นจริง กลัวจะหลอกลวงสาวเฝ้าละเมอว่ารักจริงแรกเจอ ละเมอควรหา ถึงเวลามาเปลี่ยนไป เชื่อคำพี่ชายกลัวใจช้ำ รักแท้ ขอแนะนำให้ผู้ใหญ่เอ่ยคำมาสู่ขอ จะเฝ้าคอยรอที่มาขอ แต่ง
น้องเอ๋ยจงรอพี่เก็บเงินพอ จะขอแต่งงานน้องเอ๋ยจงเชื่อใจ พี่จะหาผู้ใหญ่ มาจัดการ รอพี่หน่อย อีกไม่นานจะไปขอตาหวาน จะเอาคนดี
พี่เอ๋ยจำสัญญาจะมาขอวิวาก่อนสิ้นปี สินสอดน้องไม่แพงเพียงแค่มีของให้เงินแสนสี รีบไปขอพ่อคนดี สิ้นปีนี้ผู้หญิงจะแพ้ สัญญาใจ ให้คนดี
จะสักกี่ปี รักไม่มี เปลี่ยนแปลง
หยุดเดี๋ยวนี้ได้ไหมคะเสด็จพี่ น้อยเนี่ย
พ่อยี
นี่มันเรื่องอะไรกันไปคะ
ฟังพี่ก่อนนะ
จะทำอะไรน่ะ รักษาเกียรติยศชื่อเสียงสักบ้าง
ฟังพี่ก่อนนะ
ไม่
พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
หญิงไม่ฟังหญิงไม่ชอบเลยอะอะไรแบบเนี้ย
ฟังพี่เถอะ
เสด็จพี่ต้องฟังหญิง ฟังไว้ให้ดีนะเพคะ เพราะว่าหม่อมฉัน จะนำความเรื่องนี้ ไปทูลกับพระเจ้าอา ว่าเสด็จพี่อยู่กับผู้ชาย2 ต่อ 2
ไม่ใช่สอง มีถึงสาม
ไม่ใช่สามแต่มีถึงสี่ฮ่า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 
อะไรเนี่ย
วัดไงอะไรก็คือวัด
อะไรเหรอ
ออกมาทำไมเนี่ย
รู้อยู่กับตัวเองนะว่า
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้น
ถูก
อย่านะ
กลัวเหรอไปฟ้องสิฟ้องสิ
กลัว
นี่
ถ้าไม่กลัวเรื่องถึงตัวเองก็ไปฟ้องสิ
เรื่องอะไรฉันไม่ได้มีเรื่องอะไรสักหน่อย
แน่ใจ
จะบ้าบอกันไปใหญ่แล้ว
แน่ใจ
เมื่อกี้ไม่
นี่เสื้อผ้ายังลูกลิกอยู่เลยอ่ะ
ใช่
ลูกลิงอะไร
เมื่อกี้ไม่มีเรื่องแล้วใครอุ้มไปเมื่อกี้ใครอุ้มไป
ดูสิ
ใครอุ้มไปใครไปไหน
ใครอุ้ม ใช่ replay ไหมให้ replay ไหม
หญิงยังไม่ได้ไปไหนเลยนะเพคะเสด็จพี่
แล้วกระโปรงล่ะทำไมหลุดลุ่ยขนาดนั้นล่ะ
อ๋อ คือว่าเดินมาเมื่อกี้ ตากล้องเขาแซวหญิงก็เลยแหวกให้เขาดูนิด
เอ้า
อ๋อ
นึง
ไปแหวกให้เขาดูทำไมเล่า
ก็แอบชอบเขาอะเนี่ยอะไรกันเนี่ย ไม่ถูกใจเลย
ไม่ถูกใจเหรอไปใหม่ได้นะ
ไม่คุยด้วยแล้วเสร็จพี่ไปคะทำแบบนี้หญิงไม่ชอบเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศหมดไปไปคะเสด็จพี่ไม่ต้องอยู่แล้วที่เนี่ยอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้
อย่าลืมมาใช้บริการใหม่นะ
แลซ้ายขอบใจมากนะ
ระวังนะพี่ ไม่ใช่นึกจะทำอะไรก็ตามอำเภอใจ
ใช่
อย่าถือว่าตัวเองนั้น ดำรงถึงสองตำแหน่ง จะเข้านอกออกใน จะทำอะไรก็ได้ไม่เกรงใจ นกหนูก็เกรงใจผู้คนหรือว่าผีสางนางไม้มันก็ได้ เพราะฉะนั้นที่มาเนี่ย ไม่ได้มาช่วยพี่หรอกนะ นึกถึงตระกูล นึกถึงพ่อ นึกถึงแม่ พ่อแม่อุตส่าห์สร้างชื่อเสียง เสมือนเขียนด้วยมือ แต่ไม่ถูกพี่ลบด้วยเท้าเนี่ย คิดดูให้ดีว่าเหมาะแล้วเหรอ อย่าให้มีครั้งหน้านะ ฉันจะไม่ช่วยไอ้นี่แหละ
กลับไปแพ็คนะ ได้ดังที่ขอหรือเปล่า
หัวหง
อดีตโจรร้าย ดงกะเรียง สืบหา คนเรียง ลูกเรา ชีวิตผ่านมาทำให้ข้าต้องเศร้า ต้องโศกเศร้า หนุสน ลูกจากไป ใจเจ็บปวด ถ้าหากต้องบวช แก้บน
ถึงก็ต้องบวชเลยเหรอพี่
20 ปีผ่านไปแล้ว กูจำได้ ไอ้ตองยี มันทำให้ครอบครัวกูต้อง แตกสลาย
พี่ยังไม่หายแค้นอีกเหรอ พี่ ฉันว่านะ เวลามันผ่านไปต้อง20 ปีแล้ว จะตามหาลูกตอนเนี้ยเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนะพี่
ถึงแม้จะงมเข็มในมหาสมุทร กูก็ต้องหาลูกกูให้เจอ กูจำได้ว่า เมียกูกับลูกกู กูผลักเข้าไปในอ้อมอกของไอ้ตองยี ลูกกูคงอาจจะมีชีวิตอยู่ แล้วก็เมียสุดที่รักของกูมะขิน เหลือเราแค่สองคน
พี่จำได้ไหม ตอนที่พี่จะแยกกับนายหญิง พี่ให้สร้อยไว้สร้อยอะไรนะพี่
สิงสามเสียน
เออใช่พี่ฉันจำได้
ดีมากถ้าเป็นเช่นนั้นเราสองคน เดินทางออกตามหาลูกกู
ไปพี่
พร้อมกับปล้นเสบียงแก้วแหวนเงินทอง เอาไว้กินประทังชีวิตเราไป
ครับ
นี่ ดูสิ ดอกไม้มีเยอะแยะไปหมดเลยอะ
จ้าสวยสวยดูตรงนู้นดิ
เธอรอฉันอยู่ตรงนี้นะ
เรียน
ป่านนี้พี่ยอแซ
เท้าเข้ากับชุดเลยอะ
จะรักและยังคิดถึงเราอยู่ไหมเนาะ มาเซ็งอยากคิดถึงพี่จังเลยอะพี่ยอแซ
หอมนะหอมไหมนะ
มองฉันมองเมื่อมองนภา จันเจ้าค่ะ ช่วยนำพาง รักให้ สุข อารมณ์ให้สมดังดวงหทัย ช่วย ผ่อนคลายความเหงาเศร้าใน อารมณ์ ลม เอ้ยลมจงอย่าพัดพา ความ เววา หนาวราเหลือใจคม ผ้า รอยพื้นห่มกายไม่ให้ต้องลม แต่หัวใจ ยังหนาวเศร้าตรมเหมือนเดิม ใจ เอ้ยใจ ฝันไฟ ลำเพ้อ เฝ้า คำนึง รักตราตรึง แรกเริ่ม อ่อนแรงใจ ยังไร คนมาช่วยเติมช่วยส่งเสริม เติมพลังหัวใจ คง งดงามหวานช่ำชีวิต หากใครมีรักที่ดี มอบให้ วันประวิง กลัวรักไม่จริงจากใจ อยู่ เดียวได้ เพราะกลัวใจเสียน้ำตา เธอจะว่าพี่ยอแซคิดถึงฉันบ้างไหม ฉันอยากจะเจอกับพี่ยอแซ
คิดถึงสิ
พี่ยอแซเป็นคนที่ดี สุภาพบุรุษเรียบร้อย ฉันจะรอเขาอยู่ตรงนี้ทุกวันทุกวันเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ดูสิ ป่านนี้ยังไม่เห็นมาเลยอ่ะ ใจ เอ้ยใจฝันไฟ รำพึง เฝ้า คำนึง รักตราตรึง
ร้องเพลงเพราะนะพี่ยอดเลย
แรกเริ่ม
ชื่อนางอ่ะ
อ่อนแรงใจ
นั่นสิ
ให้จับ
ยังไร คนมาช่วยเติม ช่วยส่งเสริม เติมพลัง แรงใจ คง งดงามหวานช่ำชีวิต หากใครมีรักที่ดี มอบให้ วันประวิง กลัวรักไม่จริงจากใจ อยู่เดียวได้ เพราะกลัวใจเสียน้ำตา
ปรบมือปรบมือปรบมือเลย
ไป
สุดยอด
พี่นายซ้าย
นะ เห็นป่ะพอเจอหน้าแกตกใจเลยตื่นเต้น
ทำไม เจ้าเจอพี่เหมือนเจอผี
ใช่
เปล่า
พี่เหมือนผีเหรอ
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
มาแลทราย ดูเท่จะตาย
ถูกต้อง
เห็นไหม ตำแหน่ง เครื่องยศเครื่องทรง ดูแล smart
อวดเขาอวดเขา
เจ้าชอบมาก
ไม่
ทำไมไม่ชอบอ่ะใช่สิ เพราะเจ้ามีใครอยู่ในใจใช่ไหม
พี่ยอแซ
ใช่อะไรก็ยอแซยอแซ ไม่ยอแลทรายบ้างล่ะ
นี่พี่นายทราย
นิ่มนวลดินิ่มนวล
อย่ามาใช้กิริยามารยาทดุดันกับฉันอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าพี่ใช้มารยาทกับฉันที่ไม่สุภาพ
พี่
ถ้าเกิดว่าเจอท่านลุงตองยีฉันจะฟ้อง พี่ทำแบบเนี้ยเหมือนดูถูกฉัน ฉันจะฟ้องทุกคนเลย
ใช่ใช่ใช่อะไรพี่ทำก็ไม่เคยดีเลย ถ้ายอแซทำอ่ะ
อ่อนหน่อยอ่อนหน่อย
เจ้าอ่ะจะกล้าฟ้องไหมล่ะ
ก็เพราะพี่ยอแซก็ดีกว่าพี่ไง
ใช่สิ
ฉันจะฟ้องทำไม
ดีตรงไหนอ่ะ
เขาก็ดีกว่าพี่ก็แล้วกันนั่นแหละ
ใช่
แทนใจดำ
ในเมื่อมันดีแล้วก็ข้าเป็นคนไม่ดีต่อไปนี้แหละข้าจะไม่ดีกับเจ้าเลย
เฮ้ย ค่อยพูดค่อยจา
นี่อะไรกันเนี่ย
อย่าไปพูดแทนใจดำมันสิ
กูรู้มัน ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
หัวใจตลาด เกิดอารมณ์เราอยากเฉยชม ยอดชู
พี่ยอแซ
ไปพัก
ทำไมไม่มาสักทีเนี่ย
ร้อน นอนหลู
ไม่
เราไป เคียงคู่คิดคน
ท่านลุงตองยีช่วยฉันด้วย
พาชมเฉลา
ช่วยด้วย
เข้ามารูด สองเรา นอนสูด ไอโซน
สุดยอดเลย
ไปเปล่า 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 ไอ้
อย่าผลักอย่าผลักเดี๋ยวล้มอย่าผลัก
อย่ามาถลำคิดทำทุเรศนะ
สวยนะ
อย่ามา
ชอบ
สร้างเหตุปัญหา เชิญพี่นั้นไป เที่ยวป่า ระบาย
สวยๆให้อยู่ป่า
ความสร้าง ขัดสน นั่นไปขี่ควายที่มีเขา ที่มันนอนคลุกเคล้าหมอกคอน
จัดการ บักไปแล้ว ให้คนสวยไม่นอนป่าไปอยู่กับควายอ่ะ
ได้
ไปได้ไงอ่ะ ไปได้ไงอ่ะ
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
วันนี้แหละ
ทำไมเอาไง
ฉันจะไม่ขี่ควายแล้วจะขี่คนแทนควาย
เอางั้นนะ
ใช่
จัดการเลย เฮ้ยเดี๋ยวควาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวควาย
โอ้ย
และไซ และไซ
เฮ้ย หยุดนะ
นี่มันเรื่องอะไร
ต่อยไปนู่น
โอ้โห
ที่ไปตบหน้าเจ้า
เสียงดีๆไม่ร้องเลย
ตบเพื่อเตือนสติ
พี่โยเซ
พี่เมียตบเจ้าเพื่อหาเรื่อง นี่มันผู้หญิง เจ้าทำแบบนี้ เสมือนเหยียบหยามผู้หญิงมากเกินไป
มาเนี่ย
ตบต่อหน้า
มาถึง
ตบเพื่อเตือนสติ ต่อหน้าหญิงนี่นะ
พี่โย
ไม่ไว้ว่าข้าพเจ้านั้น เป็นคนในครอบครัวพี่เป็นน้องพี่ แต่พี่มาตบหน้าสั่งสอนฉัน จะมากไปหน่อยเปล่าพี่
ไม่มากหรอก
มันมากไปหรือเปล่าพี่
ถามผู้หญิงก็บวมเลยมานี่เดี๋ยว
ชอบ อารมณ์ฉันจะไม่สวยเหมือนไม่ได้หรอกนะ
ประคบ
จะบ้าได้ไง
และทราย
พี่โยแซ
เฮ้ย
ช่วยฉันด้วย ฉันยืนร้องเพลงอยู่ในสวนดีๆอ่ะพี่แลสายมาถึงพูดจาดุดันลวนลามฉันแถมยังคิดปั้มฉันอีก
และไปร้องทำไมในสวนคาราโอเกะ
พี่ช่วยจัดการเรื่อง
พี่อย่าคิดนะ
ก็มีไม่ไปมันร้องทำไมที่นี่
ฉันร้องเล่นทุกวันทุกวันนี่
ว่าพี่ ต่อยหน้าฉันได้คนเดียว ฉันเป็นน้องพี่ ฉันก็มีมือมีเท้า เหมือนพี่นี่แหละในเมื่อพี่ทำฉันได้ฉันก็ทำพี่ได้เหมือนกัน ไป
และทราย
โค้ชออสเครียดเลยโค้ชออส
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
พี่ไม่อยากมีเรื่องกับเจ้า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เพราะฉะนั้นเรื่องวันนี้
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวให้ลง
พี่ขอยุติเพียงเท่านี้
อย่าตีกัน
ฉันไม่ยุติ
เจ้ากลับไปซะ
ฉันไม่กลับ
ไอ้แบบบัวขาวไปเลยลงยกสี่
ยังไงฉันก็ไม่กลับอยู่แล้ว
จะกลับหรือไม่กลับ
วันนี้ไม่จบ
ถ้าไม่จบ
ไม่จบ
เดี๋ยวได้กับเรามาเจอกัน
เฮ้ย
กลับไปซะ ระวังตัวที่จะสู้ครั้งนี้ สู้เพราะปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองไม่ใช่สู้เพราะผู้หญิง
เอาเลย จะเพื่ออะไรฉันก็ไม่สนเลย วันนี้แหละ ฉันจะสั่งสอนพี่ต่อหน้ายิงพี่ละ
เข้ามา
ไม่ต้องร้องพี่อยู่ อันตรายไม่ถึงเจ้า ใจเย็น
ไม่ใช่เลย
กูบอกแล้วเดี๋ยวพ่อมาไม่เคยฟังกันเลย พ่อ
อะไรกันเนี่ยลูก
แกจัดการเลยเนี่ย
อะไรกันเนี่ยฮะเอะอะโวยวาย
กัดกันตั้งแต่เล็กแต่น้อยโตแล้วเนี่ย
นี่มันอะไรกันนี่
ฟังพ่อเขาที่เนี่ยแก่ๆแล้วเปียกปากเปียกแฉะมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
มันเกิดเรื่องอะไรฮะ อ้าว
ฉันไหว้ด้วยจ้าท่านลุง
จ้ะแต่สบายเถอะหนู
มันเรื่องอะไรกันลูกไหนเล่าให้พ่อฟังสิ
มีเรื่องอะไรอะฮะ
ท่านลุง ก็อย่างเช่นประจำทุกๆวัน ฉันมาเซ็งยากับเพื่อนต้องมาร้องเพลงเล่นเด็ดดอกไม้ แล้วก็นัดพบ กับพี่ยอแซ ฉันยืนร้องเพลงกับเพื่อนอยู่ดีๆอ่ะ พี่แหล่ทรายมาจากไหนไม่รู้จ้าลุงพ่อ มาถึงพูดจาลวนลามหนำซ้ำไม่พอขอความรัก พอฉันไม่ยอมก็ปลุกปั้มฉัน พี่ยอแซมาช่วยเหลือเขาไว้จ้า
ท่านพี่ เห็นที่ครั้งนี้ฉันจะยอมไม่ได้ซะแล้ว แลทรายก็โตเป็นหนุ่ม ลูกสาวฉันก็โตเป็นสาวแล้ว ถ้าเกิดคนอื่นนอกบ้านเขามาเห็นมันจะไม่ดี ถ้าฉะนั้นแล้ว พี่เป็นพ่อของมัน พี่ต้องจัดการให้กับลูกสาวฉันด้วย
ฉันเข้าใจนะ ครั้งแล้วครั้งเล่าที่เรื่องมันเกิด เพราะว่าเราเนี่ยบ้านเรือนติดกัน ไม่ใช่พี่น้องก็เหมือนพี่น้อง อยู่กันมาตั้งแต่รับราชการตั้งแต่หนุ่มจนหัวสองสีนะ หนูมาเซ็งยาเนี่ยฉันก็รักเหมือนลูกอีกคนหนึ่ง
ฉันบอกตรงๆ
แต่ต้องให้ต้องขวางทำต้องไทยก่อน
แล้วทรายเอ้ย ที่น้องเขาว่าเนี่ย ว่าเจ้าเนี่ยมาทำลวนลามรุ่มร่ามกับเขาเนี่ย จริงไหมลูก จริงไหมลูก
จริงครับ
เป็นอะไรมั้งป่ะลูก
กล้าทำกล้ารับดีมากไอ้ลูกดีมากพ่อดีมากดีมากดีมาก
พ่อ ใจเย็นใจเย็นค่ะ ใจเย็นก่อนนะพี่
ตีฉันไม่เบื่อเหรอ ต่อหน้าใครแกก็ตีข้าตบข้าตลอด
ตอนหน้าใครก็ทำได้ทั้งนั้นน่ะ
ฉันเป็นคนนะฉันไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายนะพ่อทำไมแกตบตา แกตีฉัน ฉันไม่ใช่ลูกพ่อเหรอ
ปากมึงก็พูด มึงถามว่าทำไมกูต้องตีมึง
ฉันเสียใจอะพ่อ อะไรอะไรฉันก็ผิดตลอดเลย ฉันไม่เคยถูกเลยอะพ่อ
หยุดเลยนะใจ
ฉันไม่เคยถูกเลย
ถ้ามึงไม่ผิด
ฉันไม่เคยถูกเลย
กูจะตีมึงกูจะตีมึงไหม
เอาเลย เอาเลยพ่อ
กูจะตีมึงไหม
ตีเลยเอาฉันตายเลย
อย่านะลูกแลชาย พี่ ฉันขอนะ